เขาไม่มีน้ำส้มสายชูนะ
หาให้หน่อยอ่ะอยากกินน้ำส้มสายชู หาให้หน่อยอ่ะอยากกินน้ำส้มสายชู เปรี้ยวยังได้น้ำส้มสายชูคุณเขาไป น้ำส้มสายชูแบบขาว
เปลี่ยนเรื่องไหมเอาพริกป่นใส่ไปเยอะๆนะ
วิ อร่อยมาก
โกหก
อร่อยจริง ทำไมมองในแง่ร้ายอ่ะ
อืม
วิ คุณผู้ชายไปหาน้ำส้มสายชูแป๊บนึง นาย ไม่นางไม่รู้จักน้ำส้มสายชูแบบนี้อะแบบเขียวอ่ะ นางก็เลยเดินไปหาน้ำส้มสายชูในลักษณะแบบอื่นนางน่าจะเข้าใจเป็นสีขาว นาย กลับมานี่อายเขามานี่ก่อน มานี่เลย อายเขาแก เธอ เอาใหม่ เดี๋ยวลองสอบถามน้ำส้มสายชูในความคิดเขาก่อนว่ามันเป็นยังไง คิดว่าน้ำส้มสายชู สำหรับ ไหนคือเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเข้ามานั่งนี่เร็วให้คนดูเห็นหน้าความงงนี้ก่อน
ไม่เอาอายทำไมผิดเหรอ
มาเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ปกติชอบใส่นี้ไม่ใช่เหรอปกติชอบใส่นี้ไม่ใช่เหรอ
เร็ว ไม่ยอมนั่ง เฮ้ยผีเสื้อ อันนี้เรียกว่าอะไร
ไม่รู้ เดี๋ยวอะไร ปกติกินอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่อันนี้ก็คือน้ำส้มสายชูในอีกแบบนึงแต่เป็นลักษณะสีเขียว
อ๋อเหรอ โอเคจำได้ว่าชอบกินแบบนี้ไง
อ๋อโอเคขอบคุณนะคะ ใส่หมดเลยเดี๋ยวจะเสียความรู้สึก เออมันไม่ยอมเข้ากล้องไงทำไงอ่ะคุณผู้ชายไม่ยอมเข้ากล้อง บอกว่าเขิน
ครับ
นะคะน้ำส้มสายชูต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะคะสีเขียวผิดนะคะ ไม่เข้าใจแล้ว <laughs> เงี้ยวหนึ่ง